สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็ อาการเจ็บคอก็กำเริบอีกแล้วนะคะ เป็นแบบอักเสบระยะยาวนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เรามาดูกิจกรรมใหม่ของ RoV กันดีกว่านะคะทุกคน เป็นกิจกรรมแจก skin กับฮีโร่ฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ทาง RoV เนี่ยเขาจะแจกตัวอะไรกดเข้ามาตรงกิจกรรมเลยนะคะสำหรับ ใครที่สายลงแรงนะคะ นี่ จะเป็นตัวนี้นะคะนี่เล่นเกมรับกล่องจุติเป็นตัวดิเล็กกับ ลอริออนนะคะ ก็เล่นโหมดจัดอันดับลุ้นรับฮีโร่อ๋อขออภัยนะคะ เป็นลุ้นรับฮีโร่นะคะ ก็เป็นดิเล็กกับลอริออนนะคะ จะได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ rune แล้วก็ จะมีนี่นะคะ ก็เป็นชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วน skin นะทุกคน แล้วก็คือ ใครได้ชิ้นส่วน skin ก็สามารถเอาไปแลก skin ถาวรได้นะคะ แต่หลักๆก็จะแจกเป็น 2 ตัวนะคะ เป็นดีเรกกับโรลิออนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก็คือ เนี่ยคือเขาไม่บอกอะไรเลยกดคลิกเข้าไปนะคะ ให้เราเดี๋ยวเราจะอธิบายกิจกรรมนี้นะคะ ให้เราทำการ เล่นโหมดจัดอันดับนะคะ เป็นซีซั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ เป็นซีซั่น19 เพราะว่า เดือนหน้านี้คือ RoV จะแบบอัพ patch ใหม่แบบปรับปรุงใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยคือให้เราไปเล่นนะคะ แล้วถ้าเราจบเกมเหมือนมันจะมีในเกมมันจะมีให้เก็บอะไรก็ไม่รู้นะคะ 3 อัน ที่แบบเหมือนเราเก็บปูเก็บอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นแบบโลโก้แบบออกสีม่วงๆหน่อยนะทุกคนเราทดลองเล่นไปละ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ให้เราก็ทำการเก็บมานะคะ แล้วเราก็ท้ายเกมเราก็จะได้กล่องแล้วก็เอามาเปิดกันนะคะ คือID นี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เราเชื่อมไว้กับ ในคอมนะคะ เราส่วนมากเราก็จะเล่น ID ที่ติดอยู่กับ มือถือนะคะ นี่นะคะฮีโร่ตัวนี้เลยที่แจกนะเนี่ย คือแบบโอ้โหแจ่มว้าวมากนะคะ สาย mage support อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครที่เล่นแล้วก็ได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกนะคะ คือเราเปิดไปละประมาณ 2-3 กล่องนะคะ ก็คือได้ rune กับชิ้นส่วนฮีโร่นะ คือไม่เห็นได้เลยอะทุกคน <laughs> ใครดวงดีก็อาจจะได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่แบบ มันต้องลุ้นเอาเองกันนะคะ คือตัวนี้โกงมากนะคะนี่ คือแบบโอ้โหสุดยอด ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารสั้นๆกันเพียงเท่านี้นะคะ